สวัสดีจ้าน้องแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะสำหรับนะคะ แวะเข้ามาเอากันได้เพราะน้องแอดลงให้แนวทางทุกวันนะคะสำหรับในบ้านเนาะเผื่อใครสนใจนะคะ มีขนมไทยก็ลงแล้วนะคะสำหรับในบ้าน เม็ดเดียวลาวพัฒนานะคะ น้องแอดให้รูดไปที่ 0 นะคะ กับ 1 เนาะสำหรับเด่นนะคะ น้องแอดให้เด่น 1 เด่น 0 เด่น 6น้องแอดก็เขียนลงมาซะเยอะเลยนะคะ 2สำหรับเด่น 1 นะคะ ก็จะเป็น 1001 1221 1991 นะคะสำหรับเด่น 0 นะคะ ก็จะเป็น 0440 0660 0990 นะคะสำหรับเด่น 6 นะคะ ก็จะมี 6446 6556 6996 นะคะสำหรับเด่น 2 นะคะ ก็จะมี 2002 2442 2992 นะคะสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ ที่น้องแอดชอบแต่น้องแอดชอบเบิ้ลนะทุกคนเบิ้ลเอาไปด้วยนะคะเบิ้ลระวังเบิ้ลนะรอบนี้ 22 99 00 ระวังเบิ้ลนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็น 1001 0990 2992 6996 อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 2002 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า